เราจะแก้ปัญหานะครับโดยการที่เปิดฝาหลังบริเวณของเครื่องซักผ้านะครับ เราทำการบิด หมุนตัวระบายน้ำนะครับ ออกเพื่อทำความสะอาดด้านใน นะครับบางครั้งจะมีเศษ สิ่งสกปรกนะครับเข้าไปนี่นะครับ เศษพวกนี้แหละครับที่ทำให้น้ำ ไหลออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับด้านใน มีแต่สิ่งสกปรกนะครับ หรือเศษผ้านะครับเข้าไปอุดตันทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกเราก็ทำความสะอาดตรงนี้ครับ
ใช้ฟองน้ำหรือเศษผ้านะครับทำความสะอาด
ทำความสะอาดบริเวณท่อตรงนี้ด้วย อ่านี่นะครับตัวที่อาจจะไปขัด กับลูกยางนะครับทำให้ เอาหลายเหรียญเลยนะครับเป็นเศษที่ไหลมาตาออกมาตามท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับทำให้มาขัดกับลูกยางตัวนี้นะครับทำให้น้ำ ไหลออกอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้เราก็ถอดได้นะครับท่อน้ำทิ้ง เนี่ยทำความสะอาดเลยครับ นะครับเราก็เปิดน้ำช่วยให้มันระบายออกมาครับเนี่ยครับเจออีกแล้วครับเหรียญที่มันหลุด มาจากเครื่องถังปั่นซักผ้าทำให้ เจ้าอุปกรณ์ ลูกยางตัวนี้ปิดน้ำไม่อยู่นะครับเราก็สวมกลับที่เดิมครับ โดยที่เราหมุนฝาปิดบริเวณตรงนี้ให้แน่น เสร็จแล้วท่อน้ำทิ้ง เราก็ ใส่ไปเหมือนเดิมครับ เพียงแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำความสะอาดท่อน้ำทิ้งที่ทำให้น้ำไหลออกอยู่ตลอดเวลาก็เพราะ เหรียญแล้วก็เศษนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองเปิดน้ำกันเลยครับ เราก็มาดูกันครับนี่ครับน้ำที่เรา ปล่อยลงไปนะครับนี่ ตรงนี้นะครับท่อ น้ำไม่ไหลแล้วนะครับ นี่น้ำไม่ไหลแล้วนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่น้ำไม่ไหลแล้วนะครับแต่ถ้าเรา มาหมุนเปิด นะครับ น้ำก็จะไหลตามปกตินี่ไหลออกแบบนี้เลย นะครับอันนี้เราทำความสะอาดแล้วเมื่อเรา ปิดน้ำ นะครับนี่น้ำไม่ไหลแล้วครับ นี่ก็หยุด รั่วไหลแล้วนะครับเพราะเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ท่านผู้ชมที่มีปัญหาในการที่น้ำไหลออกจากเครื่อง ตลอดเวลาก็เอาวิธีนี้ไปแก้ไขได้เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ทำการปิดฝานะครับเพื่อใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับที่น้ำไหลออกจากเครื่องซักผ้าอยู่ตลอดเวลานะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับยังไงฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ